เพราะวันนี้เป็นวันที่ว่าสำคัญวันหนึ่ง ไม่ใช่เป็นวันธรรมดานะวันนี้นะ ถ้าใครไม่ระลึกถึงวันนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่คนไทยแล้ว เอาน้องลูกเนาะ เช่นนั้นเลยลูกพ่อทำงาน ว่าเป็นคนไทย1,000,000%มันก็ต้องพ่อหมดนะลูก ก็ต้องรู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เป็นวันที่ พระองค์ในหลวงร.9สวรรคตเสด็จสู่สวรรคาลัย 13 ตุลาคม เป็นวันที่คนไทย
เป็นนั่งบน
ทั้งประเทศหรือคนไทยทั่วโลกที่เคารพพระองค์ต้องหลั่งน้ำตา นั่นเป็นอย่างนั้น
ไทยเอาได้
เราก็นึกว่าวันนี้ลูกเราจะรวมกันพวกชมรมเต็ม
ไม่คนเดียววะ
ก็แสดงว่า ลืมกัน ลืมว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เป็นวันที่เราจะ ส่งบุญ ด้วยพลังบุญของคนไทยทั่วประเทศ ขึ้นสู่สวรรคาลัยให้กับพระองค์ในหลวงร.9ที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยเมื่อ 13
เอาให้ใส่มัน
ตุลาคม
ท่านแล้ว
หลายปีที่ผ่านมานี้ ทำให้คนไทยเรานี่เศร้าโศก
มันใส่
มันก็สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ที่เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจมานานหลายปี พระ ผู้ที่เคารพพระองค์ เทิดทูนพระองค์นั้น
เอานั่นใส่แล้วใส่
ก็ต้อง เรียกตามภาษาธรรมว่า
อันพูด
องค์ธรรมสังเวชหรือหลั่งน้ำตา
นี่นะ
อย่างกับเรานี่เป็นอีกพระเป็นอีกรูปหนึ่ง ที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราลืมไม่ลง เป็นวันที่ เราต้อง หลั่งน้ำตาให้ เพราะเราเคารพนี่
275
พระองค์ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาใช่ไหมล่ะ นั่นเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง และเป็นพระราชาที่เลิศที่สุด ในโลก นั่นเรื่องของเรื่องนั้น นับว่าเป็นบุญของคนไทย พระองค์สร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณ ในสมัยที่เรา ออกบรรพชา ท่านจะแต่งท่านจะเอาจากพระไตรปิฎก ท่านจะชอบที่สุดก็คือพระมหาชนก พระมหาชนกนั้นเป็น การเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นพระชาติที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติในพระชาติหนึ่ง แต่พระองค์ในหลวงร.9นี้พระองค์ชื่นชมชื่นชอบ ก็มาแต่งเป็นการ์ตูนให้กับชัยราชวัฒน์เป็นผู้ที่วาดการ์ตูน นั่นแหละเราก็ศึกษา อ่าน คือไม่เคยลืม ถ้าพูดถึงพระมหาชนกนี่ เพราะเราก็ทำเพียรติดเรียกว่าสุดโต่งอย่างนั้น พระมหาชนกนั้นเป็นแบบเป็นแผนให้กับพระพวกเรา ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหรือหวังสร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณนั้นได้แบบได้แผน มันดูพระองค์ ว่ายน้ำอยู่ในท้องมหาสมุทรทั้ง7 วัน 7 คืน พระนางมณีเมขลา ได้มาถามธรรมะพระองค์ ที่ลอยคออยู่ในท้องมหาสมุทร เรามาพิจารณาไตร่ตรองเรื่องนี้ก็โอ้ มันเป็นเรื่อง ที่บุคคลธรรมดาทำได้ยาก เพราะมันเป็นเรื่องที่ ทุกคน ผู้ที่เคารพพระองค์ในหลวงร.9นี่ จะต้องหลั่งน้ำตาในวันนั้น เราระลึกย้อนไปแล้วย้อนไปนี่ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากของพระองค์ของพวกเราที่จะทำเหมือนพระองค์ได้เพราะบารมีเรามันไม่ถึง นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เมื่อบารมีพวกเราไม่ถึงเราก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยตามประสีภาษาของพวกเรานี่แหละ ที่เราจะบอกว่า ก็แล้วท่านก็อยู่อย่างสบายแล้วไม่ใช่ ท่านมีความทุกข์กว่าพวกเรา ก็เหมือนพระองค์ประเทศอย่างนั้น นั่นแหละ เวลานอนเวลาไหนก็ไม่ทราบ แต่เวลานอนเวลาไหนล่ะ พักผ่อนอยู่ในรถตลอดตลอด โอ้ ไอ้พวกเรานี่อยู่สบาย หายห่วงเลยนะพวกเรานี่นะ นอนก็สบาย กินก็สบายอยากเที่ยวไหนก็เที่ยวแต่พระองค์ ไม่สามารถทำได้ เพราะเป็นประมุขของประเทศชาติ กลัวว่าประเทศไทยจะเสื่อมเสียและก็จะเสื่อมเสียไปถึงราชวงศ์หรือจักรีวงศ์ ที่เรียกว่าสถาบันราชาพระมหากษัตริย์นะ เรื่องของเรื่องมัน เราต้องเข้าใจในเรื่องของพวกนี้ด้วย ถ้าว่าเราเป็น ชาวพุทธหรือว่าเป็น พระสงฆ์นิกรของพระองค์นี่ก็ต้องระลึกถึงวันนี้ เพราะวันนี้เป็นวันที่คล้าย วันสวรรคตของพระองค์ในหลวงร.9เราพิจารณาไตร่ตรองไปถึงวันนี้เมื่อไหร่เรานี่ถึงจะยุ่งยากอยู่เราก็ไม่เคยลืมเพราะเราเคารพพระองค์นี่ใช่ไหมล่ะ วันที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยนี่ก็พูดให้ฟังเมื่อกี้เราร้องไห้นะ ขณะเป็นเด็กนี่เราก็ยังฝันเห็นพระองค์ตลอดตลอดตลอด ความเขาเรียกว่าอะไรความเคารพ ในพระองค์ในหลวงร.9นั่นแหละ ทำให้เรามีความผูกพันในจิตในใจที่ฝันเห็นพระองค์ตลอดตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสหรือตั้งแต่เป็นเด็ก ก็ไม่ทราบว่าการสร้างบารมีเป็นยังไงในสมัยก่อน พอมาทราบระยะภายหลังว่าโอ้พระองค์สร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณ กะว่าจะอยู่สัก120 ปี ผลสุดท้าย พระองค์ก็ต้อง เป็นไปตาม กาลเวลาแห่ง ร่างกายนี้ เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะมันไม่เที่ยง เราจะเจตนาวันนั้นวันนี้เหมือนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ มีแต่ศาสดาเอกของไตรภพเท่านั้น ที่ จะสามารถทำได้ แม้พระองค์จะรั้ง หรือว่า ทำให้อายุเป็นกัป หรือมากกว่านั้นพระองค์ก็ทำได้ ถ้าพระอานนท์นั้น อาราธนานิมนต์ จะพูดถึงว่าถ้าพวกเรานี่นะมีบุญมีกุศลก็คงจะได้ ชมบารมีหรือว่าได้กราบได้ไหว้สมณะโคดมพุทธเจ้าจนถึงปัจจุบันล่วงจนถึง 5,000 ปี แต่ว่าเสียดายพวกเราบุญภาวาสนาบารมีไม่มากจึงไม่สามารถที่จะกราบที่จะไหว้ สมณะโคดมพุทธเจ้าที่เป็นพระกายหยาบ กราบไหว้ระลึกถึงพระองค์ตลอดและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ที่ว่าเมื่อเราตถาคตเข้าสู่นิพพานแล้วหลักธรรมหลักวินัยนั้นเลยเป็นตัวแทนของเราตถาคตนะ เราก็เอาตัวนั้น หลีกลี่หนีไม่ได้ ใครจะบอกว่า หลักธรรมหลักวินัย ไม่ใช่ของแท้ก็แล้วแต่ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องของพวกนั้น เพราะเราก็บวชตามธรรมตามวินัย เราบวชตามพระไตรปิฎก บวชตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ต้องยึดต้องถือตัวนั้น มาศึกษาพิจารณาไตร่ตรองดูสมควรยังไงไม่สมควรยังไงเราก็ทราบด้วยเหตุด้วยผลของเรานี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าเป็นป้าเป็นบอกัน สิ่งไหนใช่สิ่งไหนพระสูตรไหนที่เหมือนกับประมาทพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ลงใจที่ พระสูตรไหนที่เทิดทูนพระพุทธเจ้าเราก็ลงใจ นั่นเพราะเรื่องราวผ่านมา 2,500 กว่าปี ทำให้มีหลัก คำสอนเลยแล้วเราจะไปพึ่งอะไร ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ เราก็ต้องอาศัย หลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติและเทิดทูนไว้กราบไหว้เคารพบูชาเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตำราในพระพุทธศาสนานี่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตจกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม หนังสือธรรมะ ไม่ยอมเอาไว้ที่ต่ำเอาไว้ที่สูงสูงโน่น เห็นไหมความเคารพเทิดทูน ในบรมศาสดาเอกของไตรโลกธาตุระดับไหนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ท่านจึงได้ดีได้ดีเป็นสักขีพยานแห่งทางมรรคทางผล เป็นบุรุษ ที่นานาประเทศยกย่องสรรเสริญ หากแม้นเขาไม่ได้สนใจใยดีกับพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาแล้วน่าทึ่ง ยกย่องสรรเสริญเป็นบุคคลตัวอย่างแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ไม่มีว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นจะหลีกลี้แหวกแนวจากธรรมจากวินัย องค์ท่านเสมอต้นเสมอปลายสง่างามเหมือนกับพระองค์ในหลวงรอเก้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ไม่มีที่จะบอกว่า หลีกลี้หนีหรือว่าลบหลู่ใดๆในเรื่องพระพุทธศาสนาในเรื่องธรรมเรื่องวินัยหรือในพระไตรปิฎก หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่เสมอไปหมดเสมอไปหมด ก็เหมือนที่ เห็นภาพเห็นรูปพระมหาสังกัจจยนะหรือพระพุทธรูปในซองบุหรี่ ท่านก็จะเทบุหรี่ออกแล้วก็จะเอาซองบุหรี่นั้นที่มีรูปพระพุทธเจ้าหรือพระสังกัจจยนะเอาเหน็บไว้ในที่สูงไว้กราบไว้ไหว้ นี่คือความเคารพเทิดทูนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทุกวันนี้มันก็ต่างกันละฟ้ากับดิน นั่นก็แหวกแนวไปแล้วต่างคนต่างความคิดนานาจิตตังอันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่เพียงพูดให้ฟังเท่านั้น ถ้าเราไม่รักษาไว้ใครจะรักษา การทำสังคายนาแต่ละครั้งก็เปรียบเสมือนเราเทิดทูน เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่ว่าทำลายเลยเผาทิ้งเลยมันก็เป็นความคิดนึกตึกตองของคนบ้า ภิกษุบ้า ภิกษุบ้อภิกษุวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไม่สมควรกราบไม่สมควรไหว้ งั้นหลักธรรมหลักวินัยนี่จึงต้องยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญ ทำสังคายนาดีไหมล่ะ แต่ละยุคแต่ละสมัย ก็เห็นไหมล่ะพระเจ้าอโศกมหาราช พระโมคคัลลีบุตร เป็นผู้รวบรวมหลักธรรมหลักวินัย แล้วก็สานต่อมาสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ที่พวกเรามีแต่ผู้ทำลาย ไม่ใช่ผู้รักษา หาเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ สารพัดที่จะทำผลสุดท้ายหลักธรรมหลักวินัยก็จางหายเหมือนควันบุหรี่ อยากเห็นพระพวกเรารวมกันทำสังคายนาใหม่ เป็นเรื่องที่พวกเรานี่ชาวพุทธนี่จะต้องหาวิธีการรวมตัวกัน ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ อย่าเอาความคิดนึกตึกตองของตัวเองมาเป็นข้อบ่งบอก มันก็พูดได้ เพราะเป็นความคิดที่มีกิเลสเตจีนี่ใครก็พูดได้ เพราะเป็นเรื่องทิฏฐิมานะของใครของมัน และในสมัยหลังพุทธปรินิพพานล่ะ พระเจ้าโสกมหาราชล่ะพระโมคคัลลีบุตรล่ะ ถ้าไม่มีสองพระองค์นี่จะมีคัมภีร์ทางฝ่าย พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้เลย ฝ่ายเถรวาท ฝ่ายมหายานนั้นก็ยกว่าอีกเรื่องหนึ่งพอสงฆ์แตกแยกกัน ถ้าไม่มีพระโมคคัลลีบุตรและพระเจ้าอโศกมหาราชนี่แน่ใจตายใจเลยว่าพระพุทธศาสนาเสื่อมไปหมดแล้ว เพราะฝ่ายนี้เป็นฝ่ายผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผล ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นอกนั้นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เดี๋ยวความเคารพในพระพุทธเจ้าจึงเคารพธรรมเคารพวินัย ไม่ใช่ว่า พระไตรปิฎก ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าโดยใจเดียวบ้ามันพูดนะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ หลักธรรมหลักวินัยนั้นเลยเป็นตัวแทนของเราตถาคตเมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วอย่าพากันบ้าที่ ลาภสักการะเกยล้นหัวล้นปากแล้วพากันเป็นบ้าไป ตัวเองเป็นบ้าเป็นบอเป็นวิโปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงก็ยังไม่ทราบ อยากเห็นพระเรานี่รวมตัวกันเป็นหนึ่งเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อเคารพ สถาบันราชาพระมหากษัตริย์ ที่เป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ยุคไหนล่ะ ก่อนกรุงศรีอยุธยาโน่น สมัยไหนบ้างล่ะ และแต่กรุงศรีอยุธยาแตก แต่ก็แตกไปกรุงศรีแตก จิตของคนไทยไม่แตกจากพระพุทธศาสนา มาดูที่ พระราชาแต่ละพระองค์ดูที่ดูนเรศวรมหาราชที่ ขึ้นหลังช้างสวดบทบาหุงมหากา ออกสู้ศัตรูเพื่อปกป้องแผ่นดิน นี้ที่ เปรียบเสมือนเป็นแผ่นดินของพระพุทธศาสนา องค์พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ สละชีวิตเอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อพวกเรา พวกเราจะเป็นบ้ากันหรือไง เกิดใหม่ เพิ่งเกิด เห็นความสุขสบายอยู่ในกองเงินกองทอง อยู่ในทรัพย์สมบัติ ลืมแล้วเหรอลืมชาติเกิดของตัวเองแล้วเหรอ ว่าพวกเราตกทุกข์ยากตัวแล้วก็ลำบากมาระดับไหน ราชาพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองระดับไหนดูพระเจ้าตากสินมหาราช องค์ตั้งสัตว์เอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อแผ่นดินนี้ ขอเป็นพุทธบูชาแด่สมณะโคดมพุทธเจ้า ที่พวกเรานี่เคยทำอะไรดีๆให้กับประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่ พวกเรามีแต่โกงมีแต่กิน มีแต่เอารัดเอาเปรียบ ไม่มีความสามัคคีกันเลย นั่นแหละประเทศชาติไทยน่าจะสว่างไสว เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเมืองเงินเมืองทองกับค่อยมืดมนอนธการต่อไปต่อไปการฉ้อราษฎร์บังหลวงมากขึ้น การติดหนี้กินสินบนมากขึ้นยุ่งเหยิงวุ่นวาย ความสงบสุขความร่มเย็น ไม่เกิดในประเทศชาติบ้านเมือง ความยุติธรรมไม่มี ทุกจุดส่วนมากจะเป็นยุติเงิน มีเงินก็ไม่ต้องขึ้นศาลลงศาล มีเงินก็ต้องไม่มีคดี จบตรงนั้น ไม่ได้นึกถึง ผู้ที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเอาเลือดทาแผ่นดินมาเลย เหมือนกับ พระเจ้าตากสินมหาราชอย่างนี้ เราไม่ได้นึกถึงพระองค์เลย สู้สละชีวิต กับทหารอีกพันที่ตีฝ่าวงล้อมออกมาเมื่อกรุงศรีอยุธยาจะแตก พวกเราอยู่ดีแล้วสบายแล้ว อยากทำอะไรก็ทำกันยุ่งเหยิงวุ่นวาย ยิ่งพระพุทธศาสนา สถาบันราชาพระมหากษัตริย์ปกป้อง ให้เราอยู่สบายแล้ว เหนือตัวบทกฎหมายโน่น เล็กๆน้อยๆสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ปกป้องอยู่ตลอด พวกเราอยู่ดีกินดีเกินไป จึงมีจิตใจที่เป็นบาปอกุศล เมื่อจิตใจเพิ่มพูนพอกพูนด้วยบาปอกุศล ก็เลยเกิดเป็นทิฏฐิมานะและจิตตวิปลาสเกิดขึ้น ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่ จิตใจแข็งกระด้างจิตใจไม่อ่อนโยนไม่อ่อนนิ่ม เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ว่าข้าพเจ้าถูก ข้าพเจ้าเป็นผู้เลิศข้าพเจ้าเป็นผู้ประเสริฐ เป็นพระก็บอกว่าข้าเด่นดัง ทำอะไรก็ไม่ผิด ข้าพเจ้าเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิด นี้เป็นความนึกตึกตองของพวกเรา ที่เกิด ความรู้สึกนึกคิด ที่เป็นคนบาป พุทธศาสนาสอนให้เราละบาปบำเพ็ญบุญเรากลับละบุญบำเพ็ญบาปแล้วก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเวลาเทศก็ไม่ยกธรรมไม่ยกวินัยเป็นใหญ่ ยกทิฏฐิมานะของตัวเองเป็นใหญ่ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะพูดอะไรก็พูด วัดวาอารามนั้นๆถือออก ช่วยคนนั้นคนนี้ก็ช่วยตามความคิดของตัวเองไม่ได้ช่วยตามหลักธรรมหลักวินัย มันก็เหมือนกับฆราวาสญาติโยมธรรมดาจึงทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมลงไปเรื่อยๆเสื่อมลงไปเรื่อยๆ ทำอาหารโชว์บ้างละ เล่นกีตาร์ร้องเพลงโชว์บ้างละ กินข้าวทุกเวลาโชว์บ้างละ ประมาทหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าล้าหลังบ้างละ ประมาทว่า พระมหาชนกนั้น ในคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องแปลกปลอมบ้างละ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าคนธรรมดา จะลอยคออยู่ในท้องมหาสมุทรตั้ง7 วัน 7 คืนเป็นไปไม่ได้ว่าไปละสารพัดที่จะพากันพูดกัน มหาจะด้วยซ้ำ ก็ไม่ทราบหรือว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลอันเอกของโลก เป็นบุคคลผู้เลิศในโลก เป็นบุคคลที่เลิศประเสริฐที่สุด ในสามแดนโลกธาตุ พวกเราไม่คิดไม่นึกไม่ตึกไม่ตองเลย แล้วบวชมาทำไม บวชมากินลาบเลือดบวชมาทำไมเป็นมหาโจรปล้นศาสนางั้นเลย บวชมาทำลายหลักธรรมหลักวินัย กินข้าวตลอดเวลา ไม่มีคำว่าเช้า บ่ายเที่ยงกลางคืนสารพัดที่จะทำเงินทองจับจ่ายใช้สอยเหมือนทางโลก ไม่เคารพพระพุทธเจ้าบ้างเลย มีพระสูตรไหนบ้างที่พระพุทธเจ้าจับเงินจับทอง มีพระสูตรไหนบ้าง ก็อยากจะเห็น ทำไมจึงพากันประมาทแท้ เทศออกมาได้ยังไง ประมาทหลักธรรมหลักวินัยได้ยังไง ประมาทพระพุทธเจ้าได้ยังไง มีเหลือพระพุทธเจ้าจับจ่ายใช้เงินใช้ทอง ตัดเกพระอานนท์นี่พระสูตรก็มีนี่เห็นไหมอานนท์อสรพิษ ไอ้พวกเรามันบ้ากันนะ ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐก็เสื่อมไปเสื่อมไปยิ่งพระองค์ในหลวงร.9เสด็จสู่สวรรคาลัย ความโศกเศร้าโศกาของพวกเราที่เป็นชาวพุทธมีมากแต่ดีสำหรับพวกเปรตพวกผี พระก็ตาม ศกนิกรของพระองค์ก็ตาม อุบาสกอุบาสิกาก็ตามผู้ที่ไม่พึงพอใจพระองค์ก็มีมาก ธรรมดาไม่ว่าเขาไม่ว่าเราใช่ไหมล่ะมันก็หาก เป็นแบบนั้น ผู้มีความเคารพอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผู้ที่ไม่เคารพอยู่แล้วก็ต้องถากถางหาวิธีการที่จะทำลาย จนเห็น เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองในพระพุทธศาสนาในสถาบัน แต่หลวงปู่หลวงตาโลกนี้ไม่เคยเป็น เคารพก็คือเคารพ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมา ทำให้มีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ พวกเราจะอยู่ยังไง เขาจะอยู่ยังไง มันก็เหมือนประเทศอื่นอยู่ด้วยความลำบาก อยู่ใต้ตัวบทกฎหมาย ไปแหล่ไม่ไปแหล่ไม่รู้ว่าเขาจะโค่นวันไหน แต่ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นแน่นหนา แล้วทำไมพระเราจึงอัปรีแท้ สิ่งไหนที่ถูกต้องตามคำวินัยตามธรรมและวินัยทำไมจึงไม่ทำสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องพากันทำดีนะ เรียอะไรบ้านนั้นบ้านนี้บ้าง ซองเขียวซองขาวบ้าง ประกาศจากจ้วงหลักธรรมหลักวินัยบ้างสารพัดที่จะทำอวดอุตริว่าเป็นผู้วิเศษบ้าง ทำเครื่องรางของขลังขายว่าข้าพเจ้าเลือดข้าพเจ้าประเสริฐ เหมือนกับเหยียบย่ำทำลายพระพุทธเจ้า อย่างนั้นก็อย่ากราบอย่าไหว้ พระพุทธเจ้าเลย พากันตั้งตนเป็นศาสดาเองดีกว่า ทั่วโลกดินแดงก็เป็นอย่างนั้น อยู่ในประเทศไทยที่กี่สำนักล่ะ เฉยไม่เข้าไปดูแลกันนะ ยกย่องสรรเสริญกันด้วยว่าเป็นผู้พิเศษ เจิมหน้าเจิมตาเจิมนั่นเจิมนี่เป็นผู้พิเศษแล้ว รุ่นนั้นรุ่นนี้ ออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกชุดรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นผู้พิเศษแล้ว เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้พิเศษ พระพุทธเจ้าออกเหรียญไหมล่ะ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินั้นก็เพื่อลูกเพื่อหลาน ให้อ่อนน้อมถ่อมตนประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นเพื่อเป็นเนื้อนาบุญของโลก ตามที่พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม แต่พวกเราไม่ยอมฟังดิ อยากทำอะไรก็ทำไป อยากจะทำนั่นก็ทำพระเราก็เลยเลอะเทอะเทอะจงดังที่เห็น แต่พระรูปนี้ไม่ทำ เห็นไหมล่ะ ไปตามท้องถนนมีแต่พระขับรถเล่น ออกรถใหม่ออกรถหรู แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ขับเล่นชาเล้งนู่นนั่น ดูแล้วมันงามไหมล่ะ จะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไม่ให้ขับรถสมัยก่อนไม่มีรถนี่ ใจพระพุทธเจ้าเขาวาง หลักธรรมหลักวินัยครอบไปหมด สิ่งที่เป็นโลกพัชชะโลกติเตียน การที่ไม่สมควรเป็นอาบัติทั้งนั้น แต่พวกเราจะปรับอาบัติอะไรก็แล้วแต่คณะสงฆ์ สมควรไหมล่ะ มันก็ไม่สมควร ในบัตร ATM เข้าไปกดเงิน อยู่ในตู้ ATM เต็มกันอยู่ สายบ้านก็เป็นสายป่าก็เป็น เสมอกันด้วยเปรตด้วยผี เสมอกันด้วยกิเลสตัณหาอยากเสมอกันด้วยมหาโจรปล้นศาสนา สิ่งที่ดีๆไม่ทำ ไม่ระลึกถึงเลยว่าพระพุทธเจ้าสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน กว่าที่จะนำหลักธรรมะคำสอนมาสอนพวกเรา พวกเราเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ เป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสหรือไม่ หรือเป็นมหาโจรปล้นศาสนาอ้าวพิจารณาเอา เต็มโลกเต็มสงสาร ไปไหนก็ตะกรุดดีตะกรุดเด่นลูกประคำเลิศว่ากันไปเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้เลือดกุมารทองดีนางกวักนางไกดีรักโยมดีว่ากันไปสารพัด หรือเธอไหมล่ะหรือตุ้มเป้ไหมล่ะ แม้นในหลวงแต่ละยุคแต่ละพระองค์ท่านดูแลปกป้อง ท่านก็สงบ เงียบ เพราะไม่อยากทำลายพวกเรา ที่เป็นชาวพุทธ ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งนี้ พระองค์ก็เชื่อ ไม่มีความว่าที่จะทำให้ พระสงฆ์นิกรของพระองค์นั้น ต้องรักแคะรักคาย ภายในหัวใจตรงนั้น องค์ในหลวงร.9เป็นราชาพระมหากษัตริย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด เราจะหาเหมือนพระองค์ในหลวงร.9ไม่มีอีกแล้ว วันนี้ถือว่า เป็นวันคลาย วันสวรรคตของพระองค์ หลวงปู่นี้จำตลอดระลึกตลอด จะเป็นเช้าสายบ่ายเที่ยงกลางคืนกลางวันระลึกตลอดถ้าถึงวันสำคัญสำคัญ5 ธันวาสมัยก่อน ในนี้5 ธันวาเราก็ยังระลึกถึง ขณะที่เรานี่ไม่มีอะไร กฐินก็ไม่มีผ้าป่าก็ไม่มี เก็บหอมรอมริบ ปัจจัยส่วนหนึ่งที่ลูกเก็บรักษาไว้ เรายังคิดที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติที่วัดอีสาน